สบู่สูตรนี้เป็นสบู่ที่ผู้ใช้จริงรีวิวไว้เยอะมากๆและบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสได้จริง มั่นใจได้เพราะเป็นสูตรที่คิดค้นโดยนักวิทยาศาสตร์ด้านเวชสำอาง โดยมีการนำเอาวิตามินซีและอีเข้มข้นมาเป็นส่วนผสมหลักช่วยปรับสีผิวให้ขาวขึ้นพร้อมผลัดเซลล์ผิวเก่าที่หมองคล้ำออก เมื่อใช้เป็นประจำก็จะรู้สึกเลยว่าผิวเรียบเนียนและกระจ่างใสขึ้น แถมสิวฝ้า กลิ่นตัวและผดต่างๆก็ลดลงด้วยแถมมาพร้อมกับส่วนผสมของน้ำมันธรรมชาติจึงไม่ทำให้ผิวแห้งแน่นอนค่ะ ไม่ว่าเราจะมีสีผิวเฉดไหนก็สามารถดูแลให้มีความกระจ่างใสได้ด้วยสบู่ก้อนนี้เลยค่ะ เพราะได้นำคุณค่าจากธรรมชาติมาเป็นส่วนผสม ไม่ว่าจะเป็นสครับผงเมล็ดกาแฟอาราบิก้าช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าออกอย่างอ่อนโยน และเปาลิน่าคูปาน่าซีดที่อุดมไปด้วยวิตามินบีและอีเข้มข้นมาพร้อมกับ Curcuma Longa Root เพิ่มประสิทธิภาพในการผลัดเซลล์ผิวในส่วนที่ดำด้านและหยาบกร้านออกโดยไม่ทำให้ผิวแห้ง เพราะมีส่วนผสมของ shea butter อยู่ด้วยค่ะ ผู้ใช้งานต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วผิวดูชุ่มชื้นมากขึ้น สบู่ผิวขาวอีกหนึ่งสูตรจากยี่ห้อยอดนิยมอย่าง BENNETT Bennett ที่มีผู้ใช้งานกันอย่างแพร่หลาย เนื่องจากเป็นสูตรที่เพิ่มความสว่างกระจ่างใสให้กับผิวของคุณได้มากถึง 2 เท่าพร้อมผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วให้หลุดลอกออกและยังคอยกระตุ้นเซลล์ผิวให้เกิดขึ้นใหม่จากส่วนผสมหลักอันได้แก่อัลฟาอาบูติน เมล็ดองุ่น สารสกัดจากทับทิมและวิตามินอี อีกทั้งยังมีสารประกอบที่มีส่วนช่วยให้ผิวของคุณนั้นยังคงความชุ่มชื้น มีความฉ่ำน้ำผิวสุขภาพดีไม่แห้งเสียอีกด้วยค่ะ ผู้ที่มีผิวแห้งอาจกังวลเรื่องของสบู่ที่ทำให้ผิวขาวมากเป็นพิเศษ เพราะการผลัดเซลล์ผิวอาจทำให้ผิวแห้งขึ้นได้ เราจึงแนะนำให้ใช้สบู่สูตรนี้ที่มีสารสกัดจากน้ำนมบริสุทธิ์และว่านหางจระเข้ ไม่เพียงแค่ช่วยทำความสะอาดผิว แต่ยังช่วยบำรุงให้ผิวขาวและนุ่มลื่นหลังใช้ นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของคอมพานีเอนไซม์ Q10 และวิตามินอีให้ผิวมีความยืดหยุ่นและแข็งแรงมากขึ้น ทั้งยังมาพร้อมกับวิตามินซีที่มีฤทธิ์ยับยั้งการผลิตเม็ดสี ความหมองคล้ำที่เกิดจากแสงแดดจึงดูจางลงได้ สบู่อิงออนเป็นสบู่ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความกระจ่างใสอยู่แล้ว อีกทั้งยังไม่เป็นอันตรายต่อผิวด้วย เพราะทางแบรนด์ใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติเป็นหลัก ยกตัวอย่างเช่นมะขามที่เป็น AHA จากธรรมชาติช่วยผลัดเซลล์ผิวที่มีความหมองคล้ำออกอย่างอ่อนโยน ช่วยให้ผิวดูขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติมากกว่าเดิม นอกจากนี้ไม่ว่าจะผ่านฝุ่นและมลภาวะทั้งวันมาแค่ไหน ก็ทำให้ผิวสะอาดหมดจดได้ด้วยส่วนผสมของทองพันช่าง เพราะเป็นสมุนไพรไทยที่มีฤทธิ์ต่อต้านแบคทีเรียและเชื้อราค่ะ นอกจากการยับยั้งเม็ดสีแล้วการผลัดเซลล์ผิวก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้ผิวของเราขาวขึ้น ซึ่งสบู่สูตรนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากๆด้วยสารสกัดจากมะเขือเทศ คอลลาเจน มะขามและน้ำนมข้าวช่วยปรับสีผิวให้ดูกระจ่างใสอย่างเห็นได้ชัด เสริมด้วยวิตามินซีและอีให้ผิวชุ่มชื้นและมีความยืดหยุ่นแข็งแรงมากขึ้น มาพร้อมกับสครับเซลลูโลสจากพืชธรรมชาติและ AHA ทำหน้าที่ผลัดเซลล์ผิวคล้ำที่ตายแล้วออกได้อย่างอ่อนโยน เพื่อผิวใหม่ที่ดีกว่าเดิมค่ะถ้าหากคุณใช้สบู่จากซิตราควบคู่กับโลชั่นทาผิวไปด้วยรับรองว่าผิวกระจ่างใสขึ้นแน่นอน สบู่จากแบรนด์ดังที่รู้จักกันดีในเรื่องของโลชั่นบำรุงผิว ซึ่งสบู่สูตรนี้ก็มีดีไม้แพ้โลชั่น ด้วยส่วนผสมสำคัญอย่างไนแอซินามิเดหรือวิตามิน B3 ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน จึงช่วยลดปัญหาความหมองคล้ำและจุดด่างดำต่างๆได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของวิตามิน E และกลีเซอรีนที่ช่วยคงความชุ่มชื้นในผิวไว้ไม่ให้ถูกทำลายไป ทั้งยังเป็นเกราะป้องกันไม่ผิวเกิดการระคายเคืองอีกด้วย และอีกหนึ่งจุดเด่นก็คือมีการเติมส่วนผสมของสารบำรุงผิวจากวาสลีนโลชั่นลงไป จึงช่วยยกระดับความชุ่มชื้นไปอีกเท่า รับรองว่าใช้แล้วผิวทั้งสะอาดสว่างใสและชุ่มชื้นขึ้นแน่นอนค่ะ สบู่ผิวขาวประเภทสบู่เหลวอีกหนึ่งยี่ห้อที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม เนื่องจากใช้เมือกหอยทากที่เป็นส่วนผสมหลักผสมกับวิตามิน B3 คอลลาเจน เอลาสตินได้อย่างลงตัวจึงมีส่วนช่วยให้ผิวของคุณนั้นมีความสว่างกระจ่างใส นุ่มลื่นชุ่มชื้นมากขึ้นทั้งยังมีความฉ่ำน้ำช่วยกระชับผิวให้แลดูสุขภาพดีด้วยค่ะ ที่สำคัญยังช่วยทำความสะอาดได้อย่างหมดจด และมีกลิ่นที่หอมไม่ฉุนจนเกินไปสาวคนไหนอยากเผยผิวตนเองให้มีความสวยราวกับสาวเกาหลีห้ามพลาดสบู่เหลวจาก 12 plus เลยค่ะ หากคุณเห็นโลโก้ของยี่ห้อโยโกะที่เป็นรูปวัวอันเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นแล้ว สิ่งแรกที่หลายคนนึกถึงคงไม่พ้นเกลือขัดผิว แต่ทางโยโกะเองก็ได้ทำการออกผลิตภัณฑ์ดูแลผิวครบวงจรเช่นเดียวกัน เพราะสินค้าชิ้นนี้เป็นสบู่ผิวขาวที่นอกจากช่วยทำความสะอาดร่างกายได้หมดจดแล้ว ยังอุดมไปด้วยน้ำนมบริสุทธิ์และน้ำมันมะกอกช่วยให้ผิวของคุณมีความชุ่มชื้น ไม่แห้งกร้าน สามารถป้องกันรังสี UV จากการเคลือบผิวมีส่วนช่วยเผยผิวขาวสว่างกระจ่างใสให้กับคุณอีกด้วย ที่สำคัญสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยค่ะ หากคุณคุ้นเคยกับชื่อยี่ห้อเภสัชที่โด่งดังมากในผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับโลชั่นบำรุงผิวกายมาก่อนหน้า คุณจะต้องถูกใจกับผลิตภัณฑ์ประเภทสบู่ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงผิวของคุณให้มีความสว่างกระจ่างใสอย่างแน่นอน เพราะภายในสบู่ก้อนนี้อุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินอี สารสกัดจากมิกซ์เบอร์รี่ และสารสกัดอื่นๆ ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายไปแล้วของคุณให้หลุดลอกออก อีกทั้งยังคอยกระตุ้นเซลล์ผิวให้เกิดใหม่อีกด้วยนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็จะมีผิวที่ดูสุขภาพดี และมีความเรียบเนียนเสมอกันแล้วค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด